สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอาชินะคะ วันนี้แม่พีทำแกงอะไรคะ
แกงหน่อไม้
แกงเปิด แกงเปิดหน่อไม้นะคะ ในงานนะคะ บ้านงานบ้านคุณตาเค็ม หน่อไม้นะคะ หม้อใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้แกงใส่อะไรคะ แกงใส่หมู
ใส่หมู เพิ่มความนัวนิดหนึ่ง
อ๋อ เพิ่มความนัวเนาะ
เพราะว่าเรากินบ่อยแล้วแกงเฉพาะแบบหน่อไม้อะ
เนาะ
แกงเปลือกหน่อไม้
ก็ต้องแกงใส่อันนี้ใส่หมูบ้าง ให้มันแบบนัวเนาะ
กลมกล่อม
ใช่นะคะ FC มาดูหน่อไม้ หน่อไม้ที่แม่พีเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีน้ำยานางเขียว แล้วก็ตำข้าวแช่เนาะ ข้าวแช่ แล้วก็จะมี อันนี้เขาบอกเห็ดหูหนูกับผักบวบ แล้วก็ผักสะแงะนะคะ แต่คนไทยไม่เรียกว่าผักอะไร แต่บ้านเราผักสะแงะเนาะ ก็ตามนี้เลย
ไออุ่น
มีด มีด แม่เพค่ะ
เอามีดให้หน่อย
แม่พีค่ะ
เกมอยู่ ทำอะไรอีกไหม
อันนั้นเราเอาตู้เย็นไว้บ่ แล้วยังโคบ่เบล ข้าวต้มเฮาแล้วมื้อแลงตอนบ่ายยังโคบ่
หมูมาตำมาแกงเนี่ย
แม่พีนะคะ เข้าครัวกับแม่เบน
ถามเขาให้นั้นคนไหนเขาเลยไม่รู้ไปเลย เขาเลยแกงไปเลย
เอาละแกงก็แบบว่าหมูก็ว่ามี หมูแกงก็หมูเละแต่พอนี่ล่ะ
ยังมาเขาได้ไม่รู้
แกงละปาดนั้นเมนูค่ะ แกงซุปเปอร์มีเจ้าเก่าเจ้าหนึ่ง
<laughs>
ยันบะมีพิเศษมา อย่ามาแกงจะมามีกระสุกกระเป๋ามาค่ะเพื่อนในต้อยเด้เพื่อนเราเด้โขน้ำลาวนะ
ตา เพ่ ไม่แม้นว่าตามันนะคือบักเล็กนะ <laughs>
เออเลือกอันเพื่อนมัน
เพ่นเบิ่งก่อยเบิ่งมาแล้วตาคือบักเล็กนะ
คือนะ
เนาะ ตานะคือบักเล็กนะ <laughs> โอ้ย
เอาไหมสีเขียวเนี่ย
ได้ลูกสาวก็สบายใจ
ถาม
แต่ฟ้าพัดจ่อยเนาะมันยืด
กันอยู่บักเก่งบักเล็ก
<laughs>
มันถามเขาว่าถ้ามาสั่งกันคือ สั่งแล้วคือ
คือ นั่นแหละมันเลยคืออย่างว้าวนะ
เขาไปเจอกันในขนาด
การขึ้นเห็นตอนยังน้อยแล้วสู่พ่อเดี๋ยวกลุ่มจับมันแล้วอย่าปล่อยมันอย่ามันตี
จับเพิ่ม
จับบักเล็ก
แดง
จับว่าเล็กเท่าไว้แล้วอย่าปล่อยมันอย่ามันตีแล้ว
จะปล่อยไปยังมันตีมันท้าเลยจ้ะ
จับไว้อยู่หันละ
ตอนสมัยยังน้อย
สมัยยังน้อยแล้วตีเดียว
ตีเดียว
<laughs>
แล้วจะหายมันละเอียดเผลอมันไม่ได้แล้วมันรักแล้วมันชมปล่อยกัดมัน
เห็นบาปมัน
มันตื่นมันมีซูมันเด็กอะ
แล้วมันมีออกมาเลยวันนี้
มาเร็ว
บอกมาแล้วบอกเมื่อกี้นี้ <laughs> เว้าขวัญมัน
ไอ้อุ่นที่นี่ไปโรงเล่น หน้าบอกจะได้ไปโรงเล่นน่าจะเป็นเครื่องแกง
เครื่องแกง
มีบวบแล้วก็ยอดบวบด้วย
พฤษภาเปิดเทอมแล้วไปแหละ ที่แรกว่าเราลูกไปลงล่องเบิ่งอยู่
แซ่บแล้วมื้อนี้แซ่บแซ่บแล้ว
เอาไปดิ้น บอกพฤษภา 16 พฤษภานี่ก็ได้ลง
จะได้เริ่มแล้ว
อ่ะกินทำไมลูกบ้างแม่ถ่ายลูก จ้ากินเลยน้ำ
เอาไปดิแล้วมันลืมไง
เออแม่
ไม่ใช่นางงามแต่ก็ เราก็มารวมตัวกันทำ
ปลาแดกปลาแดกเฮาโน่อยู่บ่เฮ้ย
น่าจะนัวนะย่าถ้าเห็นเมื่อวานนี่
บ่ ปลาแดกนัว
เออนัวอยู่เมื่อวาน
จ้าเขากำลังไปเอา
ใช่หน่อไม้สดเดี๋ยวเรานี่หมูแป๊บนึง
หน่อไม้สด
อ๋อใช่จะเอามาให้ลูก
จับอยู่แบบมือ
เป็นนั่นเป็นนั่นเองงานที่สาม แค่ปีแล้วถ้าเองงานอยู่ 17 ปีแล้ว 17โบนัสเป็นหลัง ได้จักเดือน ไม่ได้เลย ว่ามาอะไรได้นี่เนาะ
รอนะคะตอนเที่ยงนะคะแกงหน่อไม้กัน
คนสภาเอสเอ็นซีจะสูงค่ะ ตั้งแต่เอ็ดก็เป็น เออตลาดเอ็ดมันนี้อายเชโด
ไอ
เออแต่เป็นเสื้อมิกสีสูสารนะบ่สี เสื้อมิกสีแต่ว่าสีส้มกับสีชมพูมันจะคล้ายๆกัน
แก๊สเฮาย่างอยู่บ่ตัวนี้นะ
ย่างยาแต่มัน
มันหาเหิงบ่
มันเป็นแก๊สอันนี้เด้
ปิดฝา
ตัวแก๊สปิกนิก แก๊สปิกนิก
แต่มันมีเป็นมันโบก มันก็ได้อันพักที่มันมี
ไม่แล้วลงไป
กรอบแป้งก็ไหว
ลงไปแล้วนะคะ ขั้นตอนหน่อไม้ลงแล้ว ให้จับให้ไหมกล้อง
จับได้แต่ยาก
มา
มาก็สิ่งแล้วมันสูงอยู่
ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ
สองหม้อเลยอะ
แอดเบนด้วยแล้วก็
หืม
นี่ต้องขอบคุณแอดเบนนะคะ แล้วก็ของ
แม่น้องอาชิ
แม่น้องอาชินะคะนี่
เอามารวมกัน
สดมาก สดจริงๆนะคะ
ไปสับเอาที่อันนี้เราเดือนหันแล้ววะ
แม่
ริมลุห้วยนั่นหรอวะ
เราเอาน้ำยานางมาใส่
มา หม้อใหญ่เลยนะคะ ท่านผู้ชม
กินได้ทั้งงานเลยย่า
กินได้ทั้งงานเลย
แกงใส่หมูด้วยมันจะได้อร่อยอร่อย
เนาะมันจะได้ความนัว
ปลาร้าหนูเยอะ
ฮะ
ปลาร้าหนูด้วยนะ
ต้องปลาร้านัวเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราแป๊บนึงค่อยใส่ ผักเรา ในน้ำเราน่าจะน้อยนะ คิดว่า ก็ไม่รู้เอาน้ำมาใส่อีกนิดนึง
มันเนี่ยมันเขากินข้าวแกง ผู้เจอมันคือยาแค่
นี่เขา
ห้ามพูด
โอ้ฟ้าใสเป็นงานฟ้าใสเป็นงานมาก
อ่า
แล้วก็ใส่ผัก ใส่บวบเนาะนี่ ใส่บวบก่อนผักใส่ทีหลัง
เอาบวบลงก่อนเนาะ
ฉันเราไม่รู้เรื่อง
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็น ผัก อ่อมใช่ไหมแล้วก็มี เมนู
งานการเรียนก็ได้ มีไข่ พอมัน เนี่ยเราก็บดลงไปก่อนแล้วค่อยใส่ผัก เอาไปสมัครไว้ ไปสมัครไว้ ชอบ แล้วก็ได้ที่สอง ได้แบบที่เนี่ย อันบักอันนั้นค่ะ มาแล้วมันออกนะ มันเอได้ 4 เดือน เขาเป็นสี่แล้วมันปีนึง เขาก็เอิ้นกันต่อกันห้าม ให้กันนี่ไปแล้วคนที่สามไป เราไม่เลยถามมันพออีก เออก็ไปอยู่ อ้าว จะเอาอีก
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ